มาเร็วออกช่วย
ครับวันนี้มาดู
อันนี้เป็นครีมฟักข้าวค่ะ
มาดูการ ฝึกอาชีพของศูนย์ศึกษานอกโรงเรียนนะครับ การ ทำครีมจากฟักข้าว
ใช่ค่ะ
ฟักข้าวเนี่ยรูปจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
แล้วเอาเอาอะไรมันข้างในใช่ไหม
ข้างในค่ะข้างในแดงๆนะคะ
เอาเม็ดมันค่ะเม็ด มัน
อ่าเม็ดมัน
แต่ว่ามันต้องสุกกว่านี้
สุกแดงๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตอนแดงๆแล้วเอามาทำไมเอ่ย
ก็จะเอาเยื่อเยื่อหุ้มเม็ดมัน เสร็จแล้วก็จะไปสกัดกับน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนค่ะ
แล้วก็มาเป็นครีม
ก็มาเป็นครีม
แปดวันเราได้อะไรบ้างเนี่ยที่เรามาเรียนตอนนี้มีอะไรบ้าง
แปดวันก็มีครีม ครีมสปาค่ะ ครีมนวดตัวกลิ่นกุหลาบค่ะ
แล้วก็มีอะไร
แล้วก็สบู่ค่ะ
สบู่อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นสบู่กาแฟค่ะ
ทำมาจากกาแฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสบู่ น้ำมันมะพร้าว
อะไรนะสีเหลืองๆเมื่อวานเนี้ย
ไอ้ มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
กลิ่นกุหลาบค่ะ
ขาวๆอะไรเอ่ย
อันนี้ อย่างไหน
ว่านหางจระเข
สบู่ว่านหางจระเข้ค่ะ
้
อ๋อเป็นสมุนไพรด้วยเป็นสบู่ด้วย
ค่ะ
วันนี้ทำวันนี้ทำฟักข้าวแล้วทำอะไรด้วยวันนี้
ค่ะ แล้วก็วันนี้ทำไอ้ ลูกประคบค่ะ
ลูกประคบเนี่ยเรา หาซื้อได้ตามท้องตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มา
ก็เป็นสมุนไพรในครัวเรือนค่ะ ที่อยู่ใกล้ครัวเรือนเรา ก็จะมีมะกรูด ใบมะขาม แล้วก็ตะไคร้อะไรพวกนี้แหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มาห่อมันจะมีประคบแห้งกับประคบ สดค่ะแต่วันนี้เราจะทำประคบแห้งค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ตากมาเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ว่าวิธีการห่อมาเรียนวิธีการห่อ
ครับผม
ค่ะ
คือคือครับนั่งทำไมครับคุณแก้ว นั่ง
นั่งดูแฟนสอนราม
นึกว่าจะนั่งดูกะทิในกระทะอยู่ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ทำอ่ากะทิสกัดร้อนค่ะกะทิสกัดร้อนเพื่อจะไปเป็นส่วนผสมของฟักข้าว
สกัดร้อน เรานั่งดูเพื่อนทำงานเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ
ให้กำลังใจเป็นไงเรา เรามีอาชีพคนใช่ไหม
ค่ะ
เป็นคนคน
<laughs>
เป็นคนคนไป
เป็นไง ขนาดไหนจะได้กะทิ
ขนาดไหนจะได้
ให้เป็นน้ำมันก่อนไหม
ใช่ค่ะ ต้องรอให้ กะทิน่ะมันแตกมันออกก่อนค่ะเราถึงเราถึงจะไปกรองเพื่อเราจะเอาน้ำใส
เอาน้ำใส
น้ำไปใส่ไปผสมกับฟักข้าว
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะทำเป็นอะไรเอ่ย
ๆเป็นเครื่องสำอางทาหน้าค่ะ
ทาหน้า
เครื่องสำอาง ทำให้ผิวนุ่มกระชับหน้าอ่อนกว่าวัย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
วันสุดท้ายค่ะ
ได้อะไรกันบ้างสองคนนี้
ได้น้ำมัน ได้สบู่ ได้ความรู้
ทำเป็นไหม กลับไปทำเป็นไหม
ทำเป็นค่ะสบู่สบู่เบสง่ายๆไม่ยาก
คุณอะไรเอ่ยเสื้อสีชมพูนะเสื้ออะไรคุณอะไร
กิ๊กค่ะกิ๊ก
คุณกิ๊กได้อะไรมั่ง
กิ๊กเกวลิน
ได้เหมือนเขาทุกอย่างค่ะ
ได้เหมือนกันทุกอย่างเขามาแล้วได้หมด
ค่ะ ก็มาทุกวันก็ได้ทุกวัน
หรือ ได้ทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม